ก็จะบอกว่าเวลาเราไปงานสีดำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ดำทั้งชุดเสื้อผ้าปาเต๊ะก็เหมือนกันไม่ต้องใส่ดำทั้งชุดใส่สามารถแมทขาวแมทดำได้วันนี้ก็มีตัวผ้าขาวดำมานำเสนอนะคะสวยมากๆนะคะตัดแบบของเปรี้ยวก็ได้นะถ้าใครแบบว่าเออไปงานศพแบบว่าไปช่วยงานแบบสบายๆเนาะที่ไม่เป็นทางการไม่เป็นงานศพพระราชทานนะเราก็ตัดสบายๆอย่างนี้ได้นะคะของเปรี้ยวจะเป็น ลายนกยูงเสื้อสีขาวนะคะแล้วก็ นกยูงอีกตัวจะเป็นผ้าสีดำนะคะก็ คู่ละห้าร้อยแบบนี้นะคะแบบที่เปรี้ยวใส่เป็นลายนกยูงนะแนะนำตัวนี้เลย ก็ คู่ที่เปรี้ยวใส่นะคะก็คือคู่ขาวนะ คู่ขาวดำนะ เนี่ยค่ะนกยูงจะเป็นสีขาวผ้า ผ้าจะพื้นพื้นจะเป็นสีขาวแล้วก็ตัวนกยูงจะเป็นสีดำนะคะคู่หนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ดำทั้งสองผืนก็ได้ขาวทั้งสองผืนก็ได้นะคะเราสามารถแยกขายได้นะตัวนี้นะ จ้ะ แล้วก็ มีอีกลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายชบานะคะใครเลือกลายไหนก็ได้นะเข้าเซ็ตนะ มีลายชบา ลายชบาคู่ขาวดำนะตัวนี้นะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะขาวดำชบานะ อ่าแล้วก็นี้ นี่นะคะ ค่ะตัวชุดที่สองจะเป็นคู่ขาวดำชบานะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อีกคู่หนึ่ง คู่ที่สามนะคะ จะเป็นลายดอกบัวนะคะสวยมากลายดอกบัวตอนแรกก็ว่าจะตัดลายดอกบัวแล้วแต่ว่าตัดนกยูงไปแล้วตอนนั้นขาวดำตัวนี้จะเป็นขาวดอกบัวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ ดำดอกบัวนะคะ ถ้าใครไม่อยากใส่ขาวดำแบบเปรี้ยวก็สามารถแยกขาวก็ได้สักคู่หนึ่งดำก็ได้คู่หนึ่งนะคะตัวนี้จะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะสวยมากๆเลยนะคะใครที่ชอบแบบเปรี้ยวตัดใครที่ก็ใครที่อยากตัดแบบเปรี้ยวก็ได้เลยนะคะเนี่ยก็ใช้ผ้าขาวผืนหนึ่งนะคะผ้าดำผืนหนึ่งนะคะแล้วก็เนี่ยตัดประมาณนี้แบบเสื้อเชิ้ตแบบของเปรี้ยวนะไปร่วมงานศพแบบสบายๆแบบว่าเออเราคิดจะไปช่วยงานเขาก็ไม่อยากจะแต่งตัวเป็นทางการเยอะก็ประมาณนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้างานศพพระราชทานก็เราสามารถตัดเป็นเรือนต้นตัดเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะแต่ถ้าเอาลายชบาก็สามร้อยห้าสิบลายดอกบัวสามร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็มีลายดอกกุหลาบด้วยเดี๋ยวเปี้ยจะแนบรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะคะมีลายดอกกุหลาบด้วยนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะสามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะตามนี้เลยใครสนใจก็ทักกันเข้ามาดูผ้าสั่งได้เลยนะคะอย่าลืมดู อี พี ตรงนี้ จะได้ได้ผ้าที่ตรงปกไปแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ